ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับปาล์มนะคะในปาล์มปามวลีเยวันนี้นะคะปาล์มก็จะมาจัดกิจกรรมกันค่ะของรางวัลก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่คือรางวัลที่หนึ่งค่ะคือรางวัลที่สองค่ะมาดูรางวัลที่หนึ่งกันเลยค่ะที่หนึ่งนะคะก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะปังไดโซะนะคะมีแพ็กเกจแบบนี้นะแพ็กเกจอันเก่าหายค่ะสโลนะคะเป็นหน้าแลบลิ้นอย่างนี้ค่ะ อันที่สองนะคะก็เป็นไอติมสโลนิดนึงนะคะก็มีท็อปปิ้งด้านบนด้วยนะคะเป็นพวงกุญแจค่ะมาดูรางวัลที่สองกันเลยค่ะรางวัลที่สองนะคะก็เป็นซาลาเปาพวงกุญแจนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยวอฟเฟิลพวงกุญแจนะจะใส่ไปให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ อันแรกในรางวัลที่สองนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยซาลาเปามีแพ็กเกจนะคะขอขอบเป็นสีชมพูก็นี่คือแพ็กเกจข้างหลังนะคะสโลนะคะ อันที่สองนะคะมันเป็นวอฟเฟิล ไม่ slow นะ กติกานะคะข้อที่หนึ่งค่ะ ให้กด subscribe channel ปาล์มนะคะกดติดตามด้านล่างเลย ข้อที่สองนะคะให้กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็อีกสามคลิปใน channel ของปาล์มนะคะข้อที่สามค่ะ follow ไอ จี ปาล์มตรงนี้เลยค่ะ ไป follow กันเลยนะข้อที่สี่ค่ะเม้นชื่ออายุ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยค่ะด้านล่างเลยแล้วก็ปาล์มก็จะ ปิดกิจกรรมนะคะเมื่อปาล์มครบหนึ่งร้อย subscribe นะคะ อย่าลืมมาเล่นกันนะเม้นได้คนละหนึ่งเม้นนะคะปาล์มจะสุ่มนะคะก็คือเลื่อนเลื่อนจับนะคะใครไม่ทำตามกติกานะคะปาล์มก็จะตัดสิทธิ์ออกไปเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ